ดูวอลเลย์บอลสดไทยจีนวันนี้ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก 2023 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย U19 วันนี้พบจีนดูวอลเลย์บอลสดวันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 66 ในศึกวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศโครเอเชีย ฮังการี ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ เวลา 20 นาฬิกา โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจองานหนักกับจีนที่ยังไม่เสียเซต แฟนๆลูกยางไทยร่วมส่งใจเชียร์รับชมได้ผ่านทางช่องวอลเลย์บอลเวิลด์ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง U19 ไทยจีนเช็คฟอร์มทั้งสองทีมก่อนเกมรอบ 16 ทีมสุดท้าย ผลงานของวอลเลย์บอลหญิงไทย U19 เพิ่งเอาชนะแคนาดา 3-1 เซต 25-11 21-25 25-22 25-14 ทำให้สาวไทยเก็บเพิ่ม 3 คะแนนรวม 6 คะแนนจากชนะ 2 แพ้ 3 จบอันดับ 4 ของตารางกลุ่ม C เพียงพอที่จะลิ้วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งคู่ต่อสู้ของตบสาวไทย U19 ก็คือตบสาวจีนแชมป์สาย A ที่มีผลงานสุดแกร่งชนะ 5 นัดรวดและยังไม่เสียเซต หากเกมนี้ไทยแพ้ก็จะต้องหล่นไปเล่นรอบจัดอันดับ 9-16 แทน ช่องทางถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง U19 วันนี้ศึกชิงแชมป์โลก 2023 ดูวอลเลย์บอลสด U19 ไทยจีนวันนี้ คลิกที่นี่ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ พบจีน คลิกที่นี่